สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2565 14:25 นาทีนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อยู่ที่ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ วันนี้ดาวดินจะพาทุกท่านมาดูบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับผม บ่อที่กำลังเห็นอยู่นี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับผมเป็นบ่ออนุบาลหอยเชอรี่นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับดาวดินได้ ลองนำมะละกอสุกนะครับมาปอก ให้หอยเชอรี่กินดูนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคย เอามาให้หอยเชอรี่กินนะครับ ซึ่งนี้ก็มาลองดูว่า เขาจะกินไหมนะครับผม หลังจากที่ นะครับ แบ่งมะละกอเป็นชิ้นนะครับ ก็ลงในบ่อนะครับ ประมาณ 3 นาทีเท่านั้นนะครับ ก็เริ่มเห็น หอยเชอรี่มาเกาะนะครับ ซึ่งบางตัวก็มีการ กินแล้วนะครับผมนี่ ถ้า หอยเชอรี่นะครับ ให้การตอบรับมะละกอนะครับ เป็นอาหารเป็นอย่างดีก็ หลายท่านที่ปลูกมะละกอไว้ข้างบ้านก็สามารถตัดแล้วก็เอามาให้เป็นอาหารหอยเชอรี่ได้นะครับผม ประหยัดนะครับต้นทุนอาหารเป็นได้อีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ หลายท่านก็คงเห็นนะครับที่ดาวดินนะครับได้โพสต์คลิปลงนะครับ ในส่วนของอาหารหอยเชอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแหนแดง แหนเป็ด ผักตบชวานะครับ ผมจอกกุหลาบนะครับ ผักตำลึงนะครับ ผม รวมไปถึงนะครับ ต้นผักชูรสนะครับ ผักกาดขาวอย่างนี้นะครับเขาก็กินอาหารนะครับ ผมกินเก่งเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ลองนำมะละกอนะครับ มาให้เขากินก็ นี่ครับ เริ่มเกาะเริ่ม กินนะครับ ซึ่งในบ่อก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ อยู่ที่การที่เขากินอาหารนะครับ บางตัวกินอาหารเก่งก็จะโตเร็วนะครับ ส่วน บางตัวกินอาหาร ไม่เก่งก็จะช้านะครับ การเจริญเติบโตก็จะช้าหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ ผักตบชวานะครับ กินถึงใบกินถึงนั่นเลยนะครับ กิน ก้านกินอะไรกินแทบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ใครที่เลี้ยงหอยเชอรี่อยู่นะครับ มีเมนูอาหารอะไรแปลกๆที่เอาให้ หอยเชอรี่เขากินดีกินเก่งแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วก็สามารถนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อที่ว่า หลายๆท่านที่กำลังจะเลี้ยงหรือว่ามือใหม่อย่างเช่นดาวดินเองนะครับก็จะได้นำมาปรับใช้กับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผม เป็นการแบ่งปันนะครับแชร์ความรู้กันนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือน หลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะครับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพิมพ์เข้าไปในช่อง Facebook ว่า ดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับผม เข้าไปกดติดตามนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่าท่านใดมีเคยเลี้ยงหอยเชอรี่หรือว่ามีแนวคิดดีๆหรือว่ามี นะครับแหล่งอาหารก็สามารถนะครับ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะได้ นำมาปรับใช้ดูนะครับผม แล้วก็ ใน Facebook Fanpage ก็จะมี นะครับ หลายสิ่งนะครับที่ดาวดินได้ทำใน อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาดุกนะครับผมการเลี้ยงปลาช่อนนะครับตลอดจนการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับผมแล้วก็ ต้นไม้มงคลต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นั่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากสวัสดีครับ